สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวกันแอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นกันที่ข่าวของดีนเฮนเดอร์สันก่อนเลยนะคะ พอล่าสุดดีนก็ได้ไปเปิดตัวกับคริสตัลพาเลซอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับดีนเฮนเดอร์สันสุดท้ายก็เป็นไปตามความคาดหมายนะ เขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลซนะคะ ซึ่งเมื่อคืนช่วงประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆ ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการกับสโมสรคริสตัลพาเลซนะคะ โดยรายละเอียดนะคะก็คือดีนเฮนเดอร์สันจะเซ็นสัญญาอยู่กับคริสตัลพาเลซในระยะเวลา ห้า ปี ส่วนปีศาจแดงจะได้เงินจากดีลนี้เบ็ดเสร็จมันจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยจะแบ่งเป็นเงินต้นประมาณสัก สิบห้า ล้านปอนด์ ส่วนโบนัสส่วนเสริมเนี่ยก็จะ ห้า ล้านปอนด์ แล้วถ้าหากหลังจากนี้ดีนถูกขายออกจากคริสตัลพาเลซ ทางปีศาจแดงก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการขายดีนด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของดีนหน่อยดีกว่าว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง ผมยินดีมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นสุดๆที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ผมเนี่ยรอการเริ่มต้นใหม่ไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห บทสัมภาษณ์นี่ค่อนข้างจะคลาสสิกเลยนะคะ โดยเฉพาะประโยคที่บอกว่าผมรอการเริ่มต้นไม่ไหว แล้วสโมสรที่นี่เนี่ยมีแฟนบอลที่ยอดเยี่ยม และมีนักเตะชั้นนำหลายคนในทีม ทั้งล้วนแล้วแต่ต้องการประสบความสำเร็จ มีบางสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นณสโมสรแห่งนี้ และผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งในนั้น เบื้องต้นดีนก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ อ่า ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเส้นทางของดีนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แล้วหลังจากที่ดีนเปิดตัวเนี่ย แอดมินก็พยายามหาข่าวของอัลไตบายินเดียนะคะ นักเตะที่กำลังจะเข้ามาอยู่กับปีศาจแดง ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางโรมาโน่ก็ได้บอกว่าปีศาจแดงสามารถเซ็นสัญญาเขาเข้าสู่ทีมได้แล้วนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสักที ทั้งๆที่ตลาดซัมเมอร์นี้ก้าวเข้าสู่วันสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะไปติดขัดที่ตรงไหนนะ อันนี้แอดมินก็ยังมีแอบสงสัยอยู่นะคะเนี่ย ทำไมถึงยังไม่เปิดตัวแล้วก็ชูเสื้อสักที ทีนี้มาต่อกันที่สถานการณ์ของสกอตต์แม็กโทมิเนหน่อยดีกว่านะคะ พอล่าสุดเห็นบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยทางฟูแล่มได้มีการต่อสายตรงเพื่อที่จะมาขอทาบทามเขาด้วยนะคะ ก็สำหรับข่าวนี้ต้องขอเท้าความไปถึงสโมสรฟูแล่มหน่อยนิดนึงนะคะ เนื่องจากมันมีการเปิดเผยว่าชูเอาปาลินยานักเตะของพวกเขานั้นกำลังถูกสโมสรบาเยิร์นมิวนิกตามจีบอย่างหนักเลยนะ เห็นบอกว่าอาจจะยื่นข้อเสนอในระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรนู่นเลยนะคะ เพื่อที่จะสู่ขอเขา ทำให้ทางฟูแล่มเนี่ยถ้าหากเสียปาลินยาไป ก็จำเป็นจะต้องหาแข้งหน้าใหม่เข้ามาเสียบแทนนะคะ และก็มองมาที่สกอตต์แม็กโทมินีนี่แหละ ซึ่งล่าสุดทางสกายสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยว่าทางฟูแล่มเนี่ยได้ทำการต่อสายตรงไปหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อที่จะสอบถามสถานการณ์ถึงรายละเอียด แล้วก็เงื่อนไขส่วนตัวของสกอตต์แม็กโทมินีนะคะว่าในตอนนี้เนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ค่าตัวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในดีลของสกอตต์แม็กโทมินีทางสื่ออ้างว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ฟูแล่มเนี่ยจะเดินดีลนี้นะ เนื่องจากปีศาจแดงเคยปฏิเสธข้อเสนอในระดับ สามสิบ ล้านปอนด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าค่าตัวขั้นต่ำมันจะต้องมากกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ชัวร์ๆ โดยสโมสรฟูแล่มเนี่ยถ้าหากเสียปาลินญาไปจริงๆ ก็คงไม่มีทางเลือกอะไรนะคะ ก็คงจำเป็นจะต้องจ่ายเงินในระดับที่ปีศาจแดงนั้นต้องการ ซึ่งก็คงจะเอาเงินที่ขายปาลินญานี้แหละ เห็นบอกว่าทางฟูแล่มเนี่ยตั้งราคาของปาลินญาไว้ในระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรนะคะ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะลดลงมาเหลือ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโร ตามที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นพร้อมจ่ายเท่านี้นะคะ เนื่องจากมันมีการเปิดเผยว่าปาลินญาเนี่ยได้แจ้งไปที่ต้นสังกัดแล้วนะคะว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีม ซึ่งทางฟูแล่มก็คงไม่มีทางเลือกอะไร แล้วก็จำเป็นจะต้องปล่อยเขาออกไปนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของเซคิโอเรกิลอนต่อเลยนะคะ เพราะล่าสุดทางฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาใช้คำว่า Here we go เขากำลังจะย้ายมาเป็นนักเตะหน้าใหม่ของปีศาจแดงคนล่าสุดนะคะ ก็สำหรับดีลของเซคิโอเรกิลอน เผื่อใครหลายๆคนอาจจะงงนะคะว่า เอ้าเฮ้ย ก่อนหน้านี้ปีศาจแดงมีข่าวว่าอยากจะได้มาร์คคูคูเรย่าเข้าสู่ทีมไม่ใช่หรอ ทำไมอยู่ดีด้านมาได้ตัวของเรกิลอนล่ะ แอดมินจะเล่าให้ฟังนะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ที่ปีศาจแดงสามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกับคูคูเรย่าได้แล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เชลซีเนี่ยเป็นสโมสรที่เขี้ยวมากๆ เมื่อสองวันที่ผ่านมามันมีการแข่งขันศึกคาราบาวคัพที่เชลซีเนี่ยพบกับวิมเบิลดันด้วยนะ แล้วเชลซีได้ส่งคูคูเรย่าลงสนามในเกมนั้น นั่นทำให้ถ้าปีศาจแดงได้ตัวเขาเข้ามา ปีศาจแดงก็จะไม่สามารถส่งคูคูเรย่าลงในรายการคาราบาวคัพได้นะคะ นี่แหละที่ทำให้สุดท้ายปีศาจแดงก็เป็นคนสั่งล้มดีลนี้ลงซะ แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะหาแข้งหน้าใหม่ในตำแหน่งแบ็กซ้าย แล้วก็เลยไปติดต่อเซกิโอเรกิลอน ซึ่งทันทีที่ติดต่อไปเรกิลอนก็ตบปากรับคำในทันที แล้วหลังจากนั้นเซกิโอเรกิลอนก็เดินทางมาตรวจร่างกายกับแมนยูไนเต็ด และสุดท้ายก็ตรวจร่างกายผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทางฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ยืนยันด้วยคำว่า Here we go แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัวเซคิโอเรกิลอนเข้ามาใช้งานแบบชั่วคราวด้วยสัญญายืมตัวนะ แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขการซื้อขาดแต่อย่างใด เพียงแต่ประเด็นก็คือไอ้การยืมตัวเนี่ยมันมีหลายๆสื่อรายงานข่าวออกมาไม่ตรงกันนะคะ บางสื่อก็บอกว่าปีศาจแดงยืมตัวจนถึงแค่เดือนมกราคมเท่านั้น ก็คือครึ่งฤดูกาลนะคะ ส่วนอีกกระแสหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าปีศาจแดงจะยืมเรกิลอนยาวไปจนถึงจบฤดูกาลเลยนะ อันนี้ก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะ เพียงแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็สบายใจกันได้เลยนะ เพราะเบื้องต้นยังไงแมนยูไนเต็ดก็ได้ตัวของไอ้เจ้าเรกิลอนคนนี้ชัวร์ๆแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆนะคะ ยังไงก็สบายใจกันได้เลย ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของฟากุนโด เปเรตี้ต่อเลยนะคะ เพราะล่าสุดมันมีการเปิดเผยว่าเอริกเทนฮากเนี่ยได้สั่งโดยตรงไปที่เจ้าตัวเองเลยนะคะว่าเขาจะต้องอยู่ช่วยทีมต่อไปนะ ห้ามย้ายทีมโดยเด็ดขาด ก็สำหรับฟากุนโด เปเรตี้เมื่อคืนเนี่ยอยากจะบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เนื้อหอมฉุยเลย มีการเปิดเผยจากหลายๆสื่อในอังกฤษ บอกว่ามีทีมประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ทีมนะคะ ได้ยื่นข้อเสนอในการขอดึงตัวเขาไปใช้งานนะ แต่หลักๆก็จะเป็นการขอยืมไปใช้งานแบบยืมตัวเท่านั้น โดยล่าสุดสื่ออย่าง แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่ง นิวส์ ก็ได้ออกมายืนยันว่า เอริก เทนฮากได้ปิดโอกาสการย้ายทีมของเปเรตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้แจ้งไปที่ตัวนักเตะแล้วด้วยว่าเขาจำเป็นจะต้องอยู่ช่วยทีมในซีซั่นนี้จนจบฤดูกาลไปเลยนะ ซึ่งเหตุผลมันจะมีอยู่สองประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือเอริก เทนฮากคิดว่าถ้าหากปล่อยเปเรตี้ยืมตัวเนี่ยประโยชน์มันจะได้น้อยมากกว่าที่จะให้เขาพิสูจน์ตัวเองอยู่กับทีมนะคะ เพราะตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาเนี่ยเทนฮากก็เริ่มจะใช้งานเขาในการลงสนามบ้างแล้วนะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยปรับตัวให้เข้ากับในการเล่นทีมชุดใหญ่ได้นะคะ และในหลังจากนี้มันจะมีรายการให้ลงสนามค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นศึกพรีเมียร์ ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หรือว่าจะเป็นคาราบาวคัพ ซึ่งก็น่าจะมีเวลาเพียงพอให้เปเรตี้เนี่ยสอดแทรกให้ตัวเองนั้นได้ลงสนามบ้าง แถมแค่นั้นไม่พอนะคะ มีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงได้เริ่มมีการพูดคุยเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาด้วยนะ เพราะสัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยมันจะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า ถึงแม้จะมีเงื่อนไขขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปี แต่ปีศาจแดงคิดว่ามันน่าจะเป็นการดีกว่าที่จะต่อสัญญาเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ เพราะในตอนนี้อายุของเปเรตี้มันก็เพิ่งจะ ยี่สิบเอ็ด ปีเอง น่าจะสามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นได้มากกว่านี้อีกเยอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของโซฟิยานอัมราบัตต่อเลยนะคะ เพราะล่าสุดเห็นบอกว่าปีศาจแดงเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับโซฟิยานอัมราบัตในช่วงนี้ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่มีข่าวว่าปีศาจแดงเนี่ยอยากจะเอานะเข้าสู่ทีมนะคะ เพียงแต่มันก็มีการเปิดเผยจากฟาบริซิโอโรมาโนหรือว่าเดวิดออสตินนะคะว่าปีศาจแดงเนี่ยสนใจอัมราบัตแบบเบื้องต้นเท่านั้น ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอะไรใดๆเข้าไปทั้งสิ้น ซึ่งทว่าล่าสุดค่ะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้รายงานข่าวด่วนออกมานะคะ โดยรายงานข่าวใน Twitter ของเขานะ หรือว่าที่เปลี่ยนชื่อเป็น X นั่นแหละ โดยโรมาโน่เขาบอกว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะตั้งโต๊ะเปิดการเจรจาสู่ขอโซฟิยานอัมราบัตเข้าสู่ทีมอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งตรงนี้แอดมินก็ค่อนข้างจะงงนะ เพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นโรมาโน่เองไม่ใช่หรอที่บอกว่าปีศาจแดงยังไม่เคยยื่นซื้ออย่างเป็นทางการเข้าไปเลยนะคะ ทำไมอยู่ดีมาบอกว่าปีศาจแดงจะยื่นขอซื้อเขาอย่างเป็นทางการเข้าไปอีกทีซะอย่างนั้น แถมก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเอาไว้ด้วยนะคะว่ามีโอกาสสูงมากๆที่ปีศาจแดงจะได้ตัวของอัมราบัตนะ เนื่องจากตอนนี้ใจของอัมราบัตเนี่ยมันย้ายมาอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วนะคะ ถ้าหากปีศาจแดงยื่นขอซื้ออย่างเป็นทางการเข้ามาจริงๆ เขาจะตบปากรับคำในทันที เพราะอัมราบัตอยากจะมาอยู่กับปีศาจแดงตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนนู่นแล้วนะคะ และเขาเนี่ยถ้าหากไม่ใช่ปีศาจแดงก็จะไม่ตัดสินใจย้ายทีมโดยเด็ดขาด ก็ยังคงจะมุ่งมั่นเป็นนักเตะของสโมสรฟิออเรนติน่าต่อไป พูดง่ายๆก็คือโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยพร้อมที่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดทีมเดียวนะคะ ถ้าเป็นสโมสรอื่นๆ เขาจะไม่ย้ายมาอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่แน่ใจว่าในดีลนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกหรือว่าสกอตแม็กโทมิเนด้วยหรือเปล่า เพราะอย่างที่รู้กันนะ ตอนนี้ปีศาจแดงกำลังโดนจับตาเรื่องกฎ Financial Fair Play อยู่นะคะ เพราะถ้าไม่สามารถปล่อยทั้งคู่ออกไปได้เนี่ย ก็จะไม่สามารถซื้อนักเตะคนใดเข้าสู่ทีมได้อีกแล้วนะคะ ซึ่งก็รวมถึงโซฟิยานอัมราบัตนี้ด้วยนะ แต่ถ้าหากจะเป็นการยืมตัวเนี่ยมันก็พอมีความเป็นไปได้นะคะ แต่รู้สึกว่าปีศาจแดงก็จำเป็นจะต้องมีเงื่อนไขในการซื้อขาดเขาเอาไว้ด้วยนะคะ และเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางฟิออเรนติน่านั้นก็พร้อมที่จะขูดรีดค่าตัวของอัมราบัตอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากไม่ซื้อเขาในตลาดครั้งนี้นะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนที่จะจากกันไปย้ำอีกทีนึงก็แล้วกันนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน ก็อย่าลืมกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ